สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แก้วจะมาทำเนื้อตุ๋นกันค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ การจะทำเนื้อให้เปื่อยนุ่มง่ายเนี่ยต้องใช้เวลานานค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ในวันนี้ค่ะ เรามีตัวช่วย นั่นก็คือหม้ออัดแรงดัน ห้าจุดหก ลิตรจาก ROMMELSBACHER ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาเครื่องเทศนะคะ มาห่อกับผ้าขาวบางค่ะ ก็จะมีพริกไทยดำโป๊ยกั๊กอบเชย กระเทียม ข่า แล้วก็รากผักชีค่ะ เราก็จะพับมุมนะคะ แล้วก็ผูกให้แน่นค่ะ เราก็จะนำถุงเครื่องเทศนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เนื้อส่วนน่องลายนะคะ จะเห็นว่ามีเอ็นแทรกอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เปื่อยนุ่มยากค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็มาเริ่มกดโปรแกรมกันเลยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะเลือกใช้โปรแกรมสตูค่ะ จากนั้นกด start ได้เลยค่ะ โดยหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า ห้าจุดหก ลิตร สามารถอัดแรงดันได้สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลปาสคาล ทำให้อาหารของเราเปื่อยนุ่มในเวลาอันรวดเร็วโดยใช้ไฟเพียง หนึ่งพัน วัตต์ ประหยัดทั้งเวลาและไฟฟ้าเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าหม้ออัดแรงดันเครื่องนี้ใช้งานง่ายมากๆ ใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ได้เนื้อตุ๋นนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังช่วยประหยัดไฟและทำได้ครั้งละปริมาณมากๆ เหมาะกับครอบครัวใหญ่ๆที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ